เห็นเบิร์ดสุยางอ่ะล่ะบ่ต้องพี่น้องบ่ต้องคอมเมนต์ดอกข่อยเห็นเบิร์ดล่ะ อันนี้ข่อยบ่อยากหนูคนซีเรียสพี่น้อง ตั้งแต่ผมหยุดพูดถึงคนอื่นหยุด ตามเกมหยุดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ผมอยู่อย่างเงี้ย ชีวิตมีความสุขมาก จริงๆไม่อยากมีปัญหากับใครไม่อยากทะเลาะกับใครไม่อยาก มีประเด็นกับใคร ตอนนี้มันนับสิ่งเหล่านั้นที่มันผ่านมากับเรา มันทำให้เรารู้ว่า คนที่เรา เคารพนับถือคนที่เรารักเราอะไรเงี้ย บางคนเนาะ ถึงเวลาย่ำยีก็ย่ำยีถึงเวลาอิจฉาก็อิจฉาก็เลยทุกวันนี้ก็เลยเลือกคนเลือกคบคนน่ะ สมัยก่อนเรามันก็เป็นกระแสมันก็เป็นไวรัลใครก็อยากจะเข้ามาหาเรา เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเราก็อ้ารับแขนเป็นคนจริงใจกับทุกคนอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย มีประเด็นนั่นนี่นู่นก็เลยบ่ค่อยคบบ่ค่อย อยากไปหาคนมาไหน <coughs> ขันคนเขามาหาก็เป็นญาติด้วย คนอิจฉาเรามัน คนอิจฉานี่ไม่ได้ มันดูออกไหมยิ่งเราอายุน้อยเนาะเราทำอะไรมันก็ พอไปได้เนาะ เราทำอะไรมันก็ดูเป็นดูดีไปหมด ก็เหลี่ยมตาพี่น้อง ขออนุญาตได้มันเหลี่ยมมันเป็นสนามบินไหมมันเหลี่ยมตาไหม เหลี่ยมตาเหลี่ยมตา ขนาดเราทำอะไรมันก็เลยเป็นแบบดีไปหมด แล้วเวลามันเกินหน้าเกินตาบางทีเนาะ เหมือน ตั้งแต่มา ไม่รู้ว่ามันรู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าการที่เราเด่นเราดังเนี่ยบางทีมันก็ ไอคนที่บอกว่ารักเรานักหนาเนี่ยไอคนนี้แหละที่มันจะอิจฉาเราเองมันก็มีอย่างนั้นนะ ผมก็เพิ่งเรียนรู้ว่าว่ะ เท่ากับว่าคิดว่าเราเป็นเด็กน้อยแหมเราเป็นเด็กน้อยคือเราก็คิดว่าคนที่เขาชมเราคนที่เขารักเราคนที่เขาพูดถึงเราคนที่ไปมาหาสู่กันเนี่ยมันจะต้องแบบ ไม่อิจฉากันแต่ว่าไม่ใช่ ยิ่งคนสนิทกันยิ่งรักกัน เคยไปกินอยู่ด้วยกันนี่มันอิจฉากันแหมข่อยก็เลยโอ้ คือบ่ยินดีนำคนอื่นว่า เห็นพี่ได้ดีเห็นอายได้ดีเห็นน้องได้ดีคือบ่ยินดีกัน แต่ส่วนตัวข่อยนี่ข่อยเป็นคนมักส่งเสริมคนเนาะ ข่อยผมไม่ใช่คนที่แบบว่า เห็นเขาระบีปาก หน้ายิ้มแต่ว่าในใจอิจฉาเขาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นคือ ยิ่งให้อยากได้คนในองค์กรบริษัทผมเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆในวงการเนี่ย ผมก็ช่วยเหลือเขามาเยอะบางคน สมัยบางคนไม่รู้จักการสร้างรายได้อันนั้นอันนี้ในออนไลน์ผมก็สอนหมดผมก็ไม่เคยว่าเนี่ยหลังๆมาก็มี influ มาพูดว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แนะนำจนได้ลาออกจากงานทุกวันนี้ก็เป็น influ ชื่อดังอันนี้ไม่เอ่ยอันนี้ไม่บอกว่าใครนะแต่เขาพูดเอง อะไรเงี้ยเราก็ไม่ไปนั่งทวงบุญคุณแต่ว่า เรามีแต่ความหวังดีต่อคนรอบข้างเรามีแต่ คือเรามีแล้วเราได้เราพออยู่แล้วเราเห็นโอกาสเห็นเงินเนี้ย เราก็ว่ามูเจ้าคือว่าเฮ็ดนั่นสิ หลายคนที่มา หลายคนที่มันเคยมาบอกสื่อว่าเคยมา เคยไปเคยมาหากันนั่นแหละ แต่พอวันหนึ่งมาเราได้ คือคุณก็ได้ดีเราก็ได้ดีก็ต่างคนต่างได้ดีสิ ทำไม FC ดู FC ก็คงรู้แหละว่าFC คือหัวผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่มีผู้ใดมีจักคนที่จริงใจกับข่อยถือบอกเจ้าก็สิฮู้แล้วว่าคนที่มา support ข่อยผู้ใดเนี่ยที่จริงใจ ออมแอม อะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งใครที่มาอยู่รอบข้างเราอะไรเงี้ย มันกลายเป็นอิจฉาเราเราก็เลยกลายเป็นอยู่ยาก ปัญหามันตามมาทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่าอ่ะ เห็นไหมทำอะไร มันออกมามันก็ปังไปหมด เฮ็ดวงดนตรีออกมากับคนจ้างบึมบึมเกิดหมู่บ้านนี่เฮ็ดเกิดหมู่บ้านข้านมือกวน เฮ็ดวงดนตรีขึ้นมาเฮ็ดขึ้นมาบ่อน6-7 เดือนก็ประสบความสำเร็จ คนก็ฮู้จักเป็นที่วงกว้างก็เกิดการไม่พอใจเกิดการ เบปากใส่เราก็ไม่ยังไม่ซีเรียสนะเราก็แค่สงสัยแล้วเราก็ไม่โกรธเราไม่โกรธไม่เคืองไม่ใครแต่ว่า ทำไม คนเหล่านี้ยังมีอยู่ ในเมื่อต่างคนต่างมั่งต่างมีต่าง อะไรเงี้ยก็เลย บาซ่าดอกบาซ่าแล้วก็แล้ว เห็นกันก็บอกกันแต่ว่ากันสิให้ไปสูงสิงเนี่ยก็ว่าเอ้าคนประเภทพูดมาพูดถึงว่าดอกว่า เพราะว่าเจอกับตัวแล้วมานั่งคิดแล้วโอ้ เรามันอายุน้อยเกินไปเรามันได้เร็วมีเร็วเกินไปจน เขา ต่อหน้าเขาก็ดีอยู่แต่ว่าลับหลังโอ้ เป็นตาย่านมาก เป็นตาย่านมากบอกเลย ทำวงเล็กๆคนแบบ จ้างคนแบบเมตตาเขาเนาะ FC เมตตาเขา ก็เป็นเขาก็เป็นคัดหูคัดตา เป็นบ่ถึกท่าถึกตาเป็น อะไรเงี้ยสมมุติ หรือเราเปิดร้าน สร้างบ้านหลังใหญ่โตมีอาณาจักรฟินอาณาจักร โตเกียว เกิดหมู่บ้านขั้นก่อน มึงคือมาเก่งกว่ากูแท้ อะไรอย่างเงี้ย ใคร คอยละเห็นเด็กน้อย รุ่นเด็กน้อยรุ่นใหม่ซุมื้อนี้พากันเก่งพากันมีเงินมีคำเนี่ยข่อยอุ้ยข่อยชื่นชมเลยเดี๋ยวข่อยยินดีนำเลย เพราะอะไร เพราะสังคมและประเทศเราจะได้มีคนพัฒคนเก่งๆสร้างพัฒนา คือจังเฮานี่ เฮาเป็นผู้บริหารเฮาเป็นเจ้าของนี่วงเจ้าของค่าย คนก็ได้กินได้อยากนำเฮาเฮาคือภูมิใจเฮาก็ไปนั่งคิดแต่อิจฉาคนอยู่หั่น ข่อยเป็นคนลักษณะคือผู้หญิงแต่ข่อยบ่แม่นนิสัยผู้หญิง นึกออกบ่ ข่อยเป็นคนหน้าข่อยเป็นคนบุคลิกเป็นผู้หญิงแต่ข่อยบ่เป็นคนจิริจอกหลองคือผู้หญิง อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมัน ไม่รู้ บางคนน่ะ ไม่ได้บุคลิกเป็นผู้หญิงนะแต่นิสัยเป็นผู้หญิงก็มีอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้เป็นตายาก อันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าอะไรแต่พูดถึงว่า ในภาพแวดล้อมที่เราเจอมาเราก็เลยเรียนรู้ไปเราก็เลยพูดถึงตัวเราเองนะอันนี้พูดถึงตัวเองว่า ถ้าเราไม่อยู่กับใครแล้วเราไม่สบายใจเราก็ไม่อยากไปเจอ ถ้าเจอกันก็ทักทายได้แต่ว่า ถ้าจะให้ไปยุ่งไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็คงบายอะไรอย่างเงี้ย เพราะ จากคนรักกันไปเป็นคนมาเกลียดกันเนี่ยเพราะเรื่อง ตลกตลกเนี่ยบางทีมันก็ตลก เพราะเรื่องที่เรามีประสบความสำเร็จเร็ว ทำวงดนตรีทำค่ายเพลงออกมา ได้เร็ว แล้วมันมีอะไรออกมามันก็เป็นโลเป็นผ้าเขาเรียกอะไรเป็นโลเป็นเขาเรียกภาษาว่าเป็นโลเป็นไพ่ที่เฮิน เขาเรียกว่าอะไรเป็นโลเป็นไพ่หรอภาษาอีสานเอิญมาเอียง